ประเภทต้องอาศัยความฉลาดเป็นหลักประจำ เมื่อขาดไปก็จะมองเห็นความบกพร่องของผลงานทันที มากกว่านั้นผลของงานก็กลับมาหลอกตัวเองและผู้อื่น ซึ่งล้วนไม่ใช่ของดีทั้งสิ้น สัตว์โง่ก็ไม่น่าดู คนโง่ก็ไม่น่าชม ฉะนั้นความโง่จึงเป็นสิ่งที่น่าระวัง เมื่อมีทางพอแก้ไขได้ เพราะไม่เคยอำนวยประโยชน์ พอจะควรชมเชยแต่อย่างใด ด้วยเหตุดังกล่าวนี้แลที่พ่อแม่จะต้องยอมรับความหนักใจไร้สุข เกี่ยวกับการอบรมสั่งสอนลูกๆเพื่อความฉลาดจนสุดความสามารถ จากนั้นก็ส่งเข้าโรงเรียนเพื่อผู้อื่นช่วยอบรมสั่งสอนให้เบามือลง และเป็นการเริ่มความรู้ความฉลาดให้แก่เด็กอีกทางหนึ่ง ที่เรียกว่าปลูกโพ คือปลูกความรู้ความฉลาดให้แก่เด็ก เวลาโตขึ้นพ่อแม่ก็เบาใจ ไม่มารบกวนให้ต้องพลอยหนักใจด้วยอยู่เสมอ บุตรธิดาที่เป็นฝ่ายเอาเปรียบบิดามารดาตลอดมา ควรทำความระลึกและทำการแก้ตัว เพื่อปลดเปลื้องหนี้ด้วยการประพฤติดีเยี่ยงบุตรที่มีพ่อแม่เป็นเจ้าของ และคอยประคับประคองตลอดมา จะทำสิ่งใดควรคำนึงถึงความถูกความผิดอยู่เสมอ ทุกๆกรณี โปรดระวัง อย่านำอัตตาธิปไตย คือถือความอยากอันไม่มีขอบเขตเข้ามาเป็นใหญ่ทางความประพฤติและกิจการทุกอย่าง มันจะมาทำลายล้างผลาญสิ่งที่เป็นธรรม คือความถูกต้องดีงาม ให้บรรลัยหายสูญไปหมด ไม่ปรากฏความดีเหลือติดตัว จะเสียทั้งตัวเรา เสียทั้งน้ำใจคือความหวังของท่านที่เป็นบิดามารดาซึ่งเลี้ยงมายาก โตขึ้นมาแล้ว แทนที่จะเป็นเครื่องตอบแทนความหวัง พอให้เย็นใจหายห่วง แต่กลับขาดทุนสูญลูกไปทั้งคนที่กลายเป็นเหยื่อแห่งความชั่วตัวภัย จึงโปรดทำตัวให้สมกับเป็นลูกทั้งคน และได้รับการปรนนิบัติเลี้ยงดูด้วยข้าวป้อน น้ำนม ขนมนมเนย เครื่องบำรุงรักษาซึ่งล้วนเป็นของดีๆ มีราคามาก สมชาติแห่งมนุษย์บริสุทธิ์สมบูรณ์ด้วยวาสนาบุญญาภิสมภาร แม้เราผู้ได้รับสมบัติแห่งความเป็นมนุษย์ จะไม่ทราบด้วยญาณวิถีเหมือนสัพพัญญูศาสดาสอนโลก แต่ก็ควรภาคภูมิใจในผลบุญของเราที่ได้ก่อสร้างไว้อย่างพอเพียง ผลจึงทำให้เราเห็นประจักษ์ตาอยู่เวลานี้ นี้คือผลบุญของเราแท้ ไม่สงสัยว่าใครจะมายินยอมเสียสละ สิ่งที่มีคุณค่ามากขนาดมนุษย์ ยกให้เรา ส่วนตนยอมเป็นคนหมดหวังนั่งกอดทุกข์ ดังนี้จะไม่มีในไตรโลกธาตุคือแดนสมมุติอันนี้ ดังนั้นจึงควรอบอุ่นในวาสนาของตน และพยายามรักษาส่งเสริมร่างกาย จิตใจที่ได้มาด้วยบุญนี้ให้ดำเนินไปในทางที่ชอบ เมื่อได้ยินคำของพ่อแม่ท่านว่า อย่า อย่า เรารีบเหยียบเบรก คือรั้งสติทันทีอย่าฝ่าฝืนท่าน นั่นคือโอวาทของพรหม ท่านสอนบุตรธิดาของท่าน ไม่ใช่เสียงสัตว์นรกตัวปลิ้นปล้อนหลอกลวงมาหลอกต้มเรา แต่นั่นคือโอวาทที่บริสุทธิ์ของท่านมอบให้บุตรธิดาของท่านต่างหาก เพื่อรับเอาไปประดับตัวและเทิดเกียรติท่าน โปรดรับเอาทั้งเครื่องบำรุงร่างกายคืออาหาร ทั้งเครื่องบำรุงรักษาจิตใจ คือโอวาทคำสั่งสอนจากท่าน เราจะเป็นคนดี โปรดเชื่อคำสั่งสอนของพ่อแม่ไม่มีส่วนเสียหาย เพราะออกมาจากใจเมตตาที่บริสุทธิ์ล้วนๆ หากจะมีบ้างก็อาจเป็นเพราะความสับสนซึ่งอาจมีได้ ในกรณีเช่นนั้น แม้เราจะเรียนปรึกษาท่านก็ยังได้ หลวงตาขอร้องท่านที่เป็นบุตรธิดาโปรดรับเอาโอวาทท่านไปประดับตน คือ กาย วาจา ใจ จะเป็นผู้สงบเสงี่ยมสวยงาม และเด่นในปวงชนทางมารยาทและศีลธรรม ขอย้ำอีกครั้งว่า ความคึกคะนองน้ำล้นฝั่งที่อยู่ในดวงใจของท่านเองนั้น อย่าเผลอตัวให้มันฉุดลากพาเราออกเที่ยวเพ่นพ่าน เดี๋ยวมันจะฉุดลากเอาวาจาเราออกไปพูดเพ่นพ่านไร้สาระดะไป เดี๋ยวมันจะฉุดลากเอากายเราออกไปประพฤติเพ่นพ่านเพื่อผลาญความดีเสียหมด แล้วมันจะฉุดลากเราไปเที่ยวตรอกนั้นซอยนี้ โรงนั้นโรงนี้ ไม่ยอมให้ยับยั้งชั่งตวงดูเหตุผลดีชั่วที่กำลังเกิดกับตัว พอได้อย่างใจมันทุกอย่างแล้ว มันจะลากเข้าโรงผีดิบคือตายทั้งเป็น เหม็นทั้งที่ยังไม่เน่า พอเห็นว่าเราหมดตัวจริงๆแล้ว มันจะปล่อยทิ้งไว้ให้เราเสวยกรรมชั่วของตัวแต่ผู้เดียว ส่วนมันไม่ยอมเหลียวมอง เราเองก็มีแต่นิ่งแน่ไปเลย ถ้าเป็นสัตว์ก็เพียงกระดิกได้แต่หู ส่วนร่างกายหมดกำลังต้านทานเสร็จสิ้นแล้ว ฉะนั้นจึงโปรดระวังให้มากกับเรื่องพรรค์นี้ สมบัติในโลกไม่มีอะไรมีคุณค่ายิ่งกว่าตัวเรา จงประคองด้วยดี อย่าให้พลาดท่าเสียทีด้วยความชั่วลามก ถ้าพลาดไปแล้วจะเกิดใหม่เพื่อแก้ตัวไม่ได้ เพราะเราเป็นคนไม่ใช่ตุ๊กตา พอจะปั้นเอาใหม่ได้ และโปรดฟังให้ถึงใจจริงว่า ความชั่ว อะไรชั่วเป็นไม่ดีทั้งนั้น เพราะเป็นที่รวมลงแห่งความทุกข์ สิ่งไม่พึงปรารถนาทั้งมวล จึงไม่ควรให้คำว่าชั่วกลับกลายมาเป็นเราจะไม่มีโลกอยู่ แต่จะเป็นไฟไปหมดทั้งร่างกายจิตใจ คำกล่าวของพ่อแม่เป็นคำศักดิ์สิทธิ์และบริสุทธิ์อย่างยิ่ง ควรทำความเคารพและนับถือเป็นหลักใจอย่างสำคัญจนวันอวสาน จะหลงลืมอะไรก็พอทำเนา แต่โปรดอย่าหลงลืมคุณและคำสั่งสอนอบรมของท่าน จะเป็นผู้เจริญทั้งปัจจุบันและอนาคต เคยเห็นลูกที่ไม่เชื่อฟังคำอบรมของพ่อแม่ โดยมากมักเอาตัวไปไม่รอด จะมีความรู้ความฉลาดเพียงไร ก็มีช่องโหว่พาให้เสื่อมทรามจนได้ ทั้งนี้อาจจะขึ้นอยู่กับการลืมตัวและวางตัวก็ไม่อาจทราบได้ แต่ผู้ที่เชื่อฟังท่าน ปรากฏมีความเจริญโดยลำดับ เวลาตกตาจน คือเวลาถึงคราวจำเป็นจริงๆ โปรดระลึกถึงพระคุณของท่านที่เราเคยทำความเอื้อเฟื้อต่อท่านมา คุณนั้นจะดลบันดาลให้ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้อย่างไม่น่าเชื่อ แต่ก็ได้ปรากฏและได้เชื่อเสียแล้ว ไม่ทราบว่างมงายหรืองมจริง ทั้งนี้เราเคยแน่ใจมาพอจะเป็นพยานแห่งความอาถรรพ์ ให้นำมาเล่าเพื่อท่านผู้ฟังซึ่งอยู่ในสภาพเช่นเดียวกันนำไปพิจารณา โดยกล้าเสี่ยงต่อคำตำหนิ ซึ่งอาจมีตามวิสัยของนานาจิตตัง จะพูดอย่างอื่นก็เกรงจะเป็นการโกหก จึงพูดตามความรู้สึกจะเป็นที่สบายใจ อาจจะถูกตำหนิว่าโกหกไม่จริง ก็ยอมรับเอาตามหลักความจริง ไม่ว่าสิ่งที่มีวิญญาณหรือไม่มีวิญญาณ ย่อมมีคุณภาพมากน้อยตามชนิดอยู่ในตัวของมัน เช่น ไม้ที่มีชนิดและคุณภาพต่างๆกัน ย่อมมีประโยชน์อยู่ในตัวของมัน ผู้สนใจนำมาทำประโยชน์ก็อำนวยผลให้เท่าที่ควรแก่คุณภาพของมันและความฉลาดของผู้เกี่ยวข้อง แทบทุกสิ่งในโลกย่อมมีประโยชน์แก่ผู้รู้จักใช้ แต่ไม่เกิดประโยชน์แก่ผู้ไม่สนใจและไม่รู้จักใช้ คุณธรรมมีประเภทต่างๆ ที่มีอยู่ในโลกก็เช่นเดียวกัน ย่อมขึ้นกับผู้สนใจปฏิบัติรักษา คุณธรรมก็อำนวยประโยชน์แก่ผู้นั้นๆตามลำดับจนไม่มีประมาณ กตัญญูกตเวทิตาคุณที่ใครๆก็ตามเคยบำเพ็ญต่อท่านที่เคยมีคุณแก่ตน เมื่อถึงคราวจำเป็นและต้องการ ระลึกถึงก็ย่อมมีหวังได้รับผลตอบแทนเช่นเดียวกับสิ่งที่มีคุณภาพด้านอื่นๆ ถ้าเป็นเรื่องเหลวไหล พระพุทธเจ้าก็มีทรงสอนโลกให้ปฏิบัติบำเพ็ญตลอดมาจนถึงพวกเราได้ถือเป็นคติตัวอย่างและปฏิบัติตามท่านอยู่ทุกวันนี้ คำสั่งสอนเกี่ยวกับบุญคุณนี้จึงมีหลักประกันอยู่ที่พระพุทธเจ้าผู้ทรงประกาศสอนธรรมเป็นผู้รู้ยิ่งเห็นจริงไม่โกหกหลอกลวง เป็นจุดที่รวมหัวใจประชาชนชาวพุทธ เราจึงขอเชิญท่านระลึกถึงบุญคุณท่านผู้เคยมีพระคุณต่อเราอย่าลดละ มีบิดามารดาเป็นต้น วันหนึ่งได้มากๆครั้งยิ่งดีมีกำไรมากและอบอุ่นใจตลอดเวลาด้วย การอธิบายเรื่องบุตรธิดามาก็มากพอควรท่านผู้สนใจอยากทราบคุณและโทษในเรื่องนี้ที่แสดงไว้ในลักษณะต่างๆกันก็ควรจะทราบได้พอสมควรตามที่ได้อธิบายผ่านมาแล้ว จึงขอสรุปความเรื่องบุตรธิดาที่มีหลายจำพวกลงพอให้ท่านได้พิจารณานำไปสั่งสอนบุตรหลานของท่านตามที่เห็นควรดังนี้คือ บุตรธิดาจำพวกอภิชาตบุตร 1 อนุชาตบุตร 1 ทั้งสองนี้เป็นบุตรธิดาประเภทที่ส่งเสริมทนุบำรุงน้ำใจบิดามารดาผู้ประคับประคองเลี้ยงดูให้มีความอบอุ่นเบาใจทั้งในเวลาปกติและเวลาเจ็บไข้ได้ทุกข์ ทั้งเวลาจวนตัวและเวลาสุดท้ายที่จะเปลี่ยนจากความเป็นพ่อเป็นแม่กันไปสู่ภพสู่ภูมิเอากำเนิดเกิดใหม่ตามกฎของวิบากซึ่งเป็นสมบัติของตนที่สร้างไว้ไม่ห่วงหน้าห่วงหลัง และเป็นบุตรธิดาที่ดำรงวงศกุลตามจารีตประเพณีด้วยความสม่ำเสมอที่ควรจัดว่าเป็นบุตรธิดาที่ดีและถือเป็นตัวอย่างต่อไป เมืองไทยเราจะเป็นเมืองที่สง่างามด้วยระเบียบขนบธรรมเนียมประเพณีไปตลอดกาลปวสาน บุตรธิดาจำพวกอวชาตบุตรหนึ่ง บุตรคือผู้ลอกผู้สังหารทรัพย์สมบัติของบิดามารดาจนเกลี้ยงสะอาดเหมือนเขาล้างถ้วยล้างชามหนึ่ง บุตรผู้เป็นข้าศึกคิดเลิกจากความเป็นลูกและเลิกจากความนับถือว่าเป็นพ่อเป็นแม่กันเมื่อบิดามารดาไม่มีสมบัติเหลือติดตัวพอจะได้ลอกต่อไปอีกแล้วหนึ่งบุตรคือลากพ่อแม่เข้าไปห้องขังหรือตารางด้วยเพราะความรัก สงสารเวลาตนเข้าไปห้องขังหรือติดคุกติดตารางเพราะความชั่วของตัวหนึ่ง เหล่านี้เป็นจำพวกที่ทำลายล้างผลาญพ่อแม่ทั้งทางจิตใจและโภคทรัพย์เกียรติยศชื่อเสียงตลอดวงศกุลให้ย่อยยับอับแสง และเสียเรี่ยวเสียแรงที่อุตส่าห์เลี้ยงดูและเสียทรัพย์สมบัติที่ตะเกียกตะกายหามาพอกพูนเลี้ยงดูเปล่าๆไม่มีประโยชน์อะไรเลยและยังทำให้บิดามารดาขาดทุนสูญทรัพย์อัปรีไป108ไม่มีชิ้นดี ไม่ควรถือเป็นเยี่ยงอย่างต่อไปจะกลายเป็นโรคเรื้อรังระบาดและเพชฌฆาตสังหารวงศกุลและประเทศชาติ กลายเป็นประเภทเนรคุณไม่มีบุญบาปติดสันดานมนุษย์สืบโลกอีกต่อไป นิสัยของพระโพธิสัตว์ เทศอบรมคณะนักเรียนโรงเรียนประจักษ์ศิลปาคารอุดรธานี เมื่อวันที่ 14 กันยายน พุทธศักราช 2532 พวกเราทั้งหลายให้เห็นใจพระพุทธเจ้าที่ทรงขวนขวายแทบเป็นแทบตาย สร้างพระบารมีมาเฉพาะพระพุทธเจ้าของเรานี่ สี่อสงไขยแสนมหากัป คำว่าสี่อสงไขยแปลว่านับไม่ได้สี่หน ถ้าหากเราเทียบก็อย่างเรานับ 1 2 3 ไปถึง1 ล้านพอล้านแล้วก็หยุดที่ตรงนั้นแล้วมานับใหม่จนถึงล้านเป็น2 ล้าน 3 ล้านเป็น4 ล้านนี่อสงไขยคือนับไม่ได้ ตั้งแต่ครั้งนั้น เขาจะถือเลขไหนเป็นสำคัญไม่รู้แต่สำหรับเมืองไทยเรานี้ถือเลขล้าน พอถึงล้านแล้วก็หยุดมานับใหม่ ไปถึงล้านแล้วก็หยุดเพราะฉะนั้นจึงถือว่า1 ล้าน 2 ล้านหรือ10 ล้าน 20 ล้านพันล้านหมื่นล้านอยู่ในจุดล้านเป็นจุดขีดขั้นตายตัวเอาไว้ย้อนมานับใหม่ อันนี้อสงไขยนั่นก็คงหมายเลขล้านนั่นแหละ เป็นแต่ว่าเขาไม่เรียกล้านนับไปถึงไหนไม่ทราบแล้วก็นับไม่ได้หนหนึ่ง อสงไขยแปลว่านับไม่ได้หนึ่งหนสองหนถ้าหากว่าเราเทียบในสมัยปัจจุบันเราก็เรียกว่า4 ล้านกำไรแสนมหากัป หมายความว่าที่เศษออกไปเรียกว่ากำไรกำไรนี่เหมือนอย่างเราไปซื้อของเขามานี่เราซื้อ10เราขายมากกว่านั้นนั้นเรียกว่าเป็นกำไรอันนี้ต้นสี่อสงไขยเศษออกไปอีกแสนมหากัปนี่พระพุทธเจ้าสร้างพระบารมี การสร้างพระบารมีของพระพุทธเจ้ามีมากน้อยต่างกันบางองค์16อสงไขย8อสงไขย4อสงไขยอย่างน้อย4อสงไขยนับไม่ได้4หนนับไม่ได้16หนนับไม่ได้8หนเรียกว่าอสงไขยอสงไขยแล้วก็แสนมหากัปมหากัปเศษด้วยกันทั้งนั้น นี่กว่าจะเต็มสมบูรณ์ความเป็นพระพุทธเจ้า ถ้าน้ำกว่าจะเต็มตุ่มเต็มถังนี้ก็16อสงไขยกว่าจะเต็มตุ่มตุ่มใหญ่ ตุ่มแห่งความเป็นพระพุทธเจ้าบรรจุอัตธรรมไว้อยู่ในนั้นหมด พุทธวิสัยความสามารถของพระพุทธเจ้าอยู่นั้นหมด ไม่มีใครมีความสามารถเหมือนพระพุทธเจ้า เพราะเวลาสร้างก็สร้างเอาหนักเอาหนา ฟังสิว่าสี่อสงไขยนับไม่ได้ถึงสี่หน ถ้าเราเทียบอย่างทุกวันนี้ก็เรียกว่า4 ล้านและอีกแสนมหากัป คำว่ากัปหนึ่งนี้นานแสนนานนะ จึงเรียกว่าหนึ่งกัปอีกด้วยนะ แสนมหากัปอีกด้วยนั่นมากไหม สี่อสงไขยแล้วยังแสนมหากัปอีกมากขนาดไหน กัปหนึ่งนี้นานแสนนานกว่าจะนับเป็นกัปหนึ่งได้ กัปหนึ่งกันหนึ่ง นี่ละพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์พระองค์ทรงพยายามอุตสาห์ทุกสิ่งทุกอย่างคอก็ตัดขาดไปได้เลยเพื่อสร้างพระบารมีทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีความเสียดายคิดดูอย่างพระพุทธเจ้าของเราชาติสุดท้ายที่จะมาเป็นพระพุทธเจ้านี้ก็ทานกันหาชาลีใครล่ะทานได้ทานแล้วให้พราหมณ์ออกไปเฆี่ยนตีต่อหน้าต่อตาอยู่นั่นถ้าธรรมดาแล้วพราหมณ์นั้นคอขาดเลยตีลูกให้เห็นต่อหน้าต่อตาของเจ้าของทานจะทนได้ยังไงคนเรามีกิเลสฉวยได้ดาบก็ตัดคอพราหมณ์ พราหมณ์ก็ไม่ได้กันหาชาลีไปเลยละ กันหาชาลีก็ต้องกลับคืนมาเพราะพราหมณ์นั้นคอขาดแล้วเนื่องจากมาเฆี่ยนต่อหน้าตีต่อหน้าต่อตาของเจ้าของทาน อันดับที่สองอีกก็ทานพระนางมัทรีพระนางมัทรีคือพระชายาคู่พึ่งเป็นพึ่งตายเหมือนเงาเทียมตัวชายาชายาแปลว่าผู้เกิดพร้อมกันพระนางมัทรีนี้เกิดพร้อมกันกับพระพุทธเจ้านี่ล่ะคู่พึ่งเป็นพึ่งตาย พระองค์ก็สละให้ทานได้ ทีนี้ในชาติพระเวสสันดรการให้ทานก็ไม่มีใครเป็นคู่แข่งทานจนกระทั่งชาวบ้านชาวเมืองเขาไม่พออกพอใจขับไล่ไสส่งพระองค์หนีจากเมือง ขับออกจากความเป็นพระเจ้าแผ่นดินเข้าอยู่ในป่าเขาวงกตพระองค์ก็ยอมไป เขาให้ไปก็ไป เรื่องราวของชาวบ้านชาวเมืองเขาไม่พอใจเพราะการให้ทานเอาช้างมงคลนั่นแหละทานและเขาไม่พอใจจึงขับไล่พระองค์ไปอยู่เขาคีรีวงกตนู่น พระองค์ก็ยอมไป แต่เรื่องนิสัยของพระโพธิสัตว์จะสร้างบารมีนั้นไม่ยอมถอย ไปในป่าไม่มีอะไรทาน ก็ยกกันหาชาลี ทาน ยกพระนางมัทรีทาน นั่นฟังสิ นี่ล่ะวิสัยของพระโพธิสัตว์ไม่มีคำว่าถอย โลกเขาไม่ยินดีเขาขับไปไหนก็ไป แต่เรื่องพระอัธยาศัยหรือนิสัยของพระโพธิสัตว์นั้นไม่ยอมปล่อยวางเลย เพราะนักทานคือคำว่าโพธิสัตว์ คือผู้ที่จะตรัสรู้ข้างหน้า แปลออกแล้วเป็นอย่างนั้น เป็นผู้ที่มีความเมตตาสงสารมากมาโดยลำดับลำดาไป อยู่ในฝูงสัตว์ก็อภัยให้สัตว์ เจ้าของยอมตายแทนสัตว์ได้ เป็นหัวหน้าสัตว์ เจ้าของยอมตายทีเดียวทีเดียว อยู่กับสัตว์ อ้าว สัตว์อด ให้พระองค์อดซะก่อนให้สัตว์อิ่ม พวกบริษัทบริวารอิ่มท้อง พระโพธิสัตว์ถึงจะอิ่มทีหลัง ทีนี้เวลามาเป็นพระพุทธเจ้าแล้ว ความเมตตาสงสารนี้เราอย่ามาพูดเลยเม็ดหินเม็ดทราย ที่อื่นที่ไม่มีเม็ดหินเม็ดทรายยังมีอีก พระเมตตาของพระพุทธเจ้าไปได้หมด ถ้าว่ามีแต่เม็ดหินเม็ดทรายนั้น มันจะมีอยู่ในแผ่นดินนี้เท่านั้น เม็ดหินเม็ดทราย พระเมตตาของพระพุทธเจ้าก็จะอยู่มีเพียงแผ่นดิน